สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปรีวิว ID ต่างๆของ TKrangers นะครับหลังๆนะครับมีคนขอเข้ามาหลายคนครับว่าอยากจะเห็นนะครับรีวิว ID หลักของผมนะครับว่ามี Ranger มีเกียร์อะไรบ้าง ซึ่งตอนแรกผมจะไม่รีวิวนะเพราะว่าจำได้ว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับใครอยากจะดูนะครับ ID 1 ถึง ID 8 นะครับมีหมดนะใน playlist นะครับรีวิว ID ต่างๆของ TKrangers นะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่า ID รองของผมเนี่ยเป็นสายฟรีหมดเลยนะครับไม่นับ 7 กับ 8 เพราะว่าไปเติมแพ็คมือใหม่นะครับซึ่งบางคนก็จะนับว่าเป็นฟรีก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับคือผมจะบอกว่าบางคนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าเฮ้ยผมเนี่ยเปิดได้ตลอดเวลาดวงดีนะครับมันต้องไปดูนะว่าเป็น ID ไหนนะครับซึ่งประวัติของ ID รองเนี่ยมันมีนะครับที่แบบเปิดไม่ได้ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนครับ3 collabo ติดก็มีนะครับซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือหากบเกลือก็หากบครับ ID จะจมไปถึงลีกไหนเนี่ยช่างมันนะครับพยายามประคองลีกให้ได้ดีที่สุด คือจุดเริ่มต้นของทุก ID ผมเนี่ยจะมาจากรอบ collabo ฉะนั้นเนี่ยมันจะเปิดได้รอบนั้นๆนะครับ ID มันก็เลยยังพอเล่นได้อยู่ มันคือจุดเริ่มต้นนะ หลังจากนั้นแน่นอนมันต้องมีเกลือแน่นอนครับเกลือปุ๊บหากบรอจนกว่าจะเปิดได้ Ranger ตัวเก่งๆครับซึ่งแน่นอน Ranger เนี่ยความโหดมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้โหดทุกเดือนมันจะมีเพียงแค่บางรอบ ซึ่งถ้าเกิดบังเอิญนะครับเราไปเปิดได้ตัวโหดในรอบนั้นพอดีเนี่ย ID ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้นคือความเกลือเนี่ยมันเจอกันหมดทุกคนแหละนะครับยกเว้นคนที่เติมเปิดจนการันตีนะครับจนเลือก Ranger เลือกเกียร์ได้ครับคือเกลือเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอดทนจนถึงวันที่เราเปิดได้ฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆอดทนนะครับแล้วก็วางแผนในการเปิดนะครับID หลักเนี่ยตัดสินใจมารีวิวเพราะว่าตอนที่รีวิวล่าสุดนะครับเป็น ประมาณปีครึ่งแล้วว่านานมากนะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรีวิวล่าสุดให้ดูกันแล้วกันนะครับว่า ID หลักของผมเนี่ย เป็นยังไงบ้างเผื่อบางคนเพิ่งมาติดตามกันใหม่ๆครับคือปีครึ่งนี้ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเกม Line Rangers นะครับเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับก็มีนาปี 57เขาก็เลยยึดเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนครบรอบปีเกม Line Rangers นะครับส่วนกันยายนเนี่ยจะเป็นครบรอบครึ่งปีนะครับซึ่งเขาเริ่มจัดกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่ตอน 5 ปีครึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ย GM ไทยเซตเนี้ยเขาเข้ามาทำงานเขาก็เลยดันกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ย5ปีครึ่ง6ปีครึ่ง7ปีครึ่งนะครับก็มีกิจกรรมปีหน้าครับมีนาคมนะครับที่จะถึงเนี่ยไม่ใช่ปีหน้าในปีนี้แล้วนะมีนาคมนะครับก็จะครบรอบ 8 ปีเกม Line Rangers นะครับกันยาก็จะเป็น 8 ปีครึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยวางแผนดีๆนะคือมีนาเนี่ยแจกเยอะแยะกระจุยกระจายแน่นอนครับแต่ว่ามันก็เป็นรอบของแสงมืดใหม่ด้วยนะซึ่งตอนนี้แสงมืดเก่าครับก็ มีตัวดีเยอะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะโซนไอดีหลักผมเนี่ยเริ่มเล่นพฤษภาปี 57ก็ประมาณ 2 เดือนหลังจากเกมเปิดครับก็กำลังจะ 8 ปีอยู่เหมือนกันนะไอดีนี้นะครับอยู่นานอยู่เหมือนกันนะครับ มาขิงกันได้ครับว่าใครที่เล่นนานขนาดไหนนะครับหรือว่าเล่นไป ไม่กี่เดือนทีมเป็นยังไงบ้างครับเอารูปไปขิงได้นะที่เพจ TKrangers Game Zone ครับหรือว่ามาคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับ คือผมเนี่ยเล่นแบบสายฟรีนะครับเราสามารถสอนอะไรได้หลายอย่างด้วยความที่ว่าเราเป็นสายฟรีมาก่อนครับไอดีหลักเนี่ยผมเป็นสายฟรีมา 4 ปีครึ่งนะครับ มาแตกเอาตอนโคโรโบแมสเซเดอร์เดี๋ยวให้ดูนิดนึง พวกตัวแจกเก่าๆผมมีหมดทุกตัวนะครับที่เป็นตัวแจกนะ เพราะว่าทันทุก moment ของเกมนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวแจกตัวแรกของเกมเลยนะเป่าฮื้อครับแล้วก็เป็นตัว splash นะครับที่ค่อนข้างเก่งได้มาปุ๊บนี่ติดทีม PVP เลยนะ คือเกมเปิดมาประมาณมีนาใช่ไหมประมาณมิถุนาปี 57 ก็คือไม่กี่เดือนเนี่ยเกมก็เปิดระบบ PVP นะครับตัวพวกนี้ผมจะมีหมดนะครับ คือพอไปรู้ความว่า GM ไทยเนี่ยเขามีส่วนนะครับในการผลักดันโคโรโบแมสไรเดอร์เขาก็เลยมีส่วนทำให้ผมเนี่ยแตกนะในการแบบเติมนะครับซึ่งทำให้ผมเนี่ยรู้เลยครับว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเติมเยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ามันเติมแล้วก็ไม่ได้ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเติมไปประมาณ 4,000 กว่าเกือบ 5,000 น่ะแล้วก็ไม่ได้นะด้วยความที่ว่าเรา ชอบ Mask Rider มาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ย Mask Rider Build เนี่ยการออกแบบนะครับ Rabbit Tank ผมชอบมากก็เลยเปิดคือตอนนั้นเนี่ยมันโหดมากนะ Mask Rider Build ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการใช้งานก็จะเหลือแค่ประมาณหนึ่งแล้วหลักๆเนี่ยจริงๆเนี่ย Mask Rider Build เนี่ยใช้ buff ทางคลินะครับใน หอคอยก็ได้นะหอคอยก็ได้นะครับด่านพิเศษด่านยากนะครับด่านยากก็ได้นะครับ เศษวิ่งเงี้ยก็ได้นะเพียงแต่ว่า PVP อาจจะไม่โหดมากนักนะครับจริงๆกีวอลนี่ก็ได้สุดท้ายผมเปิดไม่ได้มันก็เลยให้เรารู้เลยครับเป็นประสบการณ์เลยนะว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องแบบทะลึ่งดึงดันขนาดนั้นอ่ะไม่ได้ก็รอรอบใหม่ไปนะครับสุดท้ายก็ แตกไปแล้วนะก็เลยกลายเป็นสายเติมไปเลยนะครับด้วยความที่ว่าต้องการเปิด Ranger มารีวิวฉะนั้นเนี่ยไอดีหลักผมเนี่ยจะเน้น Ranger เป็นหลักนะเกียร์ผมมีน้อยมากนะฉะนั้นเข้าใจไว้เลยครับว่าไอดีหลักของ TKrangers เนี่ยไม่ได้โหดอะไรมากมายครับเดี๋ยวค่อยไปดูเกียร์นะ มีบราวยาริสแจกฟรีตัวนี้โคนี่ยาริสเนี่ยมันเปิดกาชาไม่ได้นะอันนี้เหมือนกันนะนินจาเป็นตัวโหดมากครับในยุคนั้นครับคือใครมีคือแบบว่าต้องรีทิ้งนะครับสู้ไม่ได้นะผมก็เปิดไม่ได้นะครับ นอกนั้นนี่ก็มีนะครับโอราบราวเปิดไม่ได้นะครับซึ่งปีนี้มีคนถามว่าจะมี Ranger ทีมบอลโลกไหมครับปีนี้ 2020 บอลโลกจัดที่กาตาร์จะเป็นคือด้วยความที่ว่ากาตาร์มันร้อนมากนะครับเขาก็เลยต้องไปจัดช่วงแบบฤดูหนาวนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะหนาวไหมนะจะเป็นพฤศจิกาธันวานะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่า คือพฤศจิเนี่ยมันจะเป็น ธีมฮาโลวีนนะครับส่วนธันวาเนี่ยก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่า collabo ธันวาเนี่ยจะเป็นแนวบอลโลกไหมอ่ะก็รอดูนะครับอ่ะส่วนเฟยหงเนี่ยผมไม่ได้ตอน5ดาวนะหลังจากนั้นตัวเกมเขาทำเป็น6ดาวนะครับแล้วก็ แจกไหมน่าจะแจกนะครับซึ่งผมทำหายนะผมเสียดายมากครับผมทำหายไปนานมากจริงๆเนี่ยการทำเกียร์นะครับหรือว่า Ranger หายแบบพลาดลบทิ้งเนี่ยเราสามารถทำเรื่องขอคืนได้1ครั้งต่อ1 ID นะครับ1 ID จะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฉะนั้นตัดสินใจดีๆนะครับเราสามารถทำเรื่องแจ้งตัวเกมได้นะครับ แต่ว่าผมมันทำหายไปนานมากแล้วนะเนี่ยมันจะมียุคหนึ่งที่ผมแบบไม่ค่อยได้เล่นคือแบบไม่เล่นเลยอ่ะเราเป็นสายฟรีที่ขี้เกียจมากฟาร์มก็ไม่ฟาร์มปัจจุบันก็ไม่ฟาร์มนะครับก็เลยทำให้ Ranger บางตัวก็มีไม่ครบนะตัวเก่าๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงแบบแจกฟรีเรามาตลอดครับ ผมเป็นสายฟรีที่ก็เปิดแบบแทบทุกเดือนอยู่เหมือนกันนะ สะสมนิดเดียวเปิดสะสมนิดเดียวเปิดคือในอดีตค่อนข้างจะดวงดีมากนะครับ เคนชิโร่ราโอเปิดได้ ต่อมานะครับ โคนันครับโคนันเนี่ยผมได้แค่ตัวของจอมโจรคิดตัวเดียวเสียดายอยู่เหมือนกันนะจริงๆเนี่ยผมอยากได้ไฮบาระไอนะครับแล้วก็ จริงๆคืออยากได้หมดอะรอบนี้ค่อนข้างจะโหดมากตัวฟรีไม่ได้นะครับเก็บฟรีทั้งเดือนไม่ได้โมโหมากนะ แขนกลนะครับแขนกลก็ แขนกลผมได้แค่ตัวของอัลฟองเซเอริกนะครับเอาจริงๆได้ตัวรอยแจกฟรีไหมรอยผมยังไม่ได้ปั้นเลยคิดดูดิ โอ้โห อ่ะมิกุนะครับ มิกุ โอ้ยเปิดได้เกือบหมดทุกตัวผมไม่ได้ตัวสโนตัวเดียวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับก็พอมาหลังๆเนี่ยเราเริ่มเติมแล้วนะครับเนี่ย จุดเริ่มต้นของการทำช่องนะก็จะเป็น collabo นี้ เมกาแมนนะครับ นี่ก็มาเรื่อยๆนะครับก็เปิดได้นะคือผมก็เปิดได้ครับอยู่ที่ว่าจะได้ตัวเก่งหรือว่าตัวไม่เก่งนะครับอันนี้คือผมเปิดได้ทุกรอบนะ เป็นสายฟรีนะครับเปิดหมดครับ collabo ครับจนมาเติมคิดดูเอาแล้วกันนะเติมแต่ได้แค่แมสไรเดอร์วันนะครับอิจิโกะนะครับแล้วก็ตัวคูกะนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ใน การเปิดด้วยกาชาพอยต์ กาชาพอยต์ผมเก็บกักเอาไว้เยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดู ทีมกับเกียร์ดีกว่านะครับว่า Ranger นะครับผมมีตัว max อะไรบ้างนะครับ ตัว max นะครับตัว max ที่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นตัวพวกนี้ที่แบบว่าหาจับได้ ที่แบบใช้กบตีบวกนะครับก็จะมีเอลิสนะครับซารี่หมักลุกซากุระนะครับแชมเปญครับกบบินนะครับชินจังโซนิก เอลซ่านะครับ ซารีนาไม้ชิโนบุนะครับยัตเตอร์แมนตัวไหนข้ามคือเป็นตัว จับฟรีนะครับบราวไฟนะครับคิริว กอบลินเซเยอร์ริมูรุนะครับบอสตระเข้เมริโอรัสเคโรโร ซันกิฟนะครับบูนดูยางบรามายกลนะครับโคนี่อาม่านะครับฮิมาริลูเดียสตาลี่นะครับตาลี่เห็ดพิษนะครับเบนิมารุนะครับเจม่วง เรียวนะครับทนายครับลูกรักผมเลยนะ โคนี่เศรษฐีคือโคนี่เศรษฐีเนี่ยผมปั้น max ในยุคที่แบบว่ากบมันล้นคลังนะแล้วก็หมั่นไส้นะครับด้วยความที่ว่าไม่เคยเปิดได้ ดาวินชีเลยนะตอนนั้นเปิดไม่ได้ครับผมก็เลยปั้น max ไปนะ เอ็ดเวิร์ดบินมายะนะครับมายะนี่ถือว่าเป็นตัวแจกฟรีที่โหด อันดับหนึ่งเลยไหมผมว่าก็อันดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะสมัยที่ Ranger แจกฟรีนะครับสมัยนี้อย่าไปคาดหวังแล้วนะ กลัวบราวตัวตลกนะครับ ส่วนแสงมืด max เนี่ยก็จะมี3ตัวนะครับมีบราเมกลโคเนียมาครับแล้วก็ตัวนี้กำลังจะ max แล้วนะคือผมก็ไม่ได้เปิดตู้กาชากบม่วงโดยตรงครับผมจะเติมแพ็คอ่ะเรื่องของการเติมมีคนถามว่าเติมเยอะแค่ไหนนะครับ ไอที่หลักเนี่ยผมเติมครับถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่เติมเนี่ยผมจะเติมอยู่เดือนละประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาทเท่านั้นนะมีแม็กซ์ไรเดอร์รอบเดียวเนี่ยที่มันทะลุไป 4-5,000 นะครับหลังจากนั้นไม่เคยเติมถึงเลยนะครับส่วนปัจจุบันเนี่ยผมจะเติมน้อยมากๆแล้วนะครับ ก็ พาสจะเติมทุกเดือน มีพาสเนี่ยผมจะเติมทุกเดือนเลยนะครับส่วนแพ็กเกจ ruby เนี่ยเดือน2เดือนที่แล้วผมไม่ได้เติมนะส่วนเดือนนี้ผมเติมเดือนนี้ผมเติมนะครับส่วนของแพ็กเกจนี่ไม่ได้เติมเลยนะแพ็กเกจเกียร์นะครับไม่ได้เติมแล้วนะครับ ส่วนแพ็ค ruby นะครับผมเติมสาเหตุเพราะว่าเดือนนี้ผมต้องการเอา ruby นะครับไปรีด่านนะครับในส่วนของ stage พิเศษด่านขนนกใหญ่นะครับเพราะว่าผมจะฟาร์มขนนกให้เกินแสนกว่าแล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่การวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูเกียร์คือ Ranger ผมจะมีเยอะมากเนื่องจากว่าต้องการนำมารีวิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูเกียร์กันสักนิดนึงนะครับหลายคนจะเข้าใจว่าโอ้ TKrangers จะต้องมีเกียร์โหดเกียร์เทพเกียร์เจ๋งนะครับผิดคาดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกียร์7ดาวนะครับ เกียร์7ดาวผมมีอาวุธทั้งหมด7ชิ้นนะครับแต่3ชิ้นนะครับที่เปิดได้นะก็คือปืนเนี่ยปืนหน้าร้อนเนี่ยเปิดได้นะครับทีมเลียวนาร์ดเปิดได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์จากไททันเปิดได้นะครับนอกนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเกียร์วิ่งนะครับอันนี้เกียร์เรเวลตำนานนะครับนอกนั้นเนี่ยมาจากแพ็กเกจนะ มาจากแพ็กเกจนะครับ ช่องกลางนะครับอันนี้มาจากแพ็กเกจนอกนั้นเนี่ยรองเท้าเลียวนาร์ดแจกฟรีหมดเลย สุดท้ายครับตกแต่งนี่มาเยอะหน่อยนะเกียร์ตกแต่งเนี่ยผมเปิดได้4ชิ้นครับก็เป็นน้ำเต้าของรอบGoblin Slayer นะครับแล้วก็7 บาป อีก2ชิ้นนี่เป็นเกียร์กบนะครับอันนี้เป็นเกียร์วิ่งนะครับ นอกนั้นก็คือมาจากแพ็กเกจผมก็เลยคิดว่าไม่เอาละไม่เติมแพ็กเกจเกียร์ดีกว่าซึ่งจริงๆนะแพ็กเกจเกียร์น่าสนใจนะแต่ผมมองว่าไม่เป็นไรผมเล่นแบบตามฉบับแบบนี้ไปดีกว่าเอาเกียร์ที่มีเนี่ยเล่นไปนะครับเล่นไปนะครับ ถามว่าทำไมผมเติม pass ผมต้องการสะสมป้อมไม่มีอะไรมากนะสะสมป้อมนะครับแล้วก็ในส่วนของ pass เนี่ยมันได้กบม่วงผมก็เลยแบบว่าเอากบม่วงนะครับ หลักๆก็คือเอากบม่วงนั่นเองนะคือบางคนบอกว่าทำไมไม่เอา ตังเนี่ยที่เติม pass เนี่ยไปเติมกบไปเติม ruby ครับแล้วก็เปิดตู้กบโดยตรงตู้กบมาไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะคือผมไม่เคยเปิดเลยนะครับส่วนกาชา point นะครับก็รอรู้ในอนาคตมีคนถามว่ามันจำเป็นจะต้องได้ใช้ไหมผมว่าไม่แน่นะมันอาจจะมีโอกาสพิเศษผมไม่รู้ล่วงหน้านะครับมันอาจจะมีโอกาสพิเศษเหมือนอย่างในอดีตนะครับที่ Ranger เคยอยู่นะครับในตู้นี้เท่านั้นแต่ผมเนี่ยแอบคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องมีไหมที่แบบว่าเอาเกียร์อาจจะเป็นเกียร์เลียวนาดก็ได้นะมาให้เปิดด้วยกาชา point ผมก็เลยคิดว่าก็ไม่แน่เก็บเอาไว้ก่อนเกียร์ผมก็เลยแบบไม่ค่อยจะเปิดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเข้าใจไว้เลยนะครับว่า ID ของ TKrangers เนี่ยไม่ได้โหดอะไรมากมายเลยนะครับ เติมเปิดนะครับเพื่อที่จะหา Ranger มารีวิวเป็นหลักนะครับซึ่งเดือนนี้ยังเปิดไม่ได้นะ2ตัวที่จะต้องรีวิวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นตัวปกตินะครับถ้าเป็นรอบ collabo เนี่ยโอ้โหผมคงต้องเติมนะแล้วก็ต้องเปิดถึงการันตีนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมันค่อยเปิดได้แน่ๆนะยังพอมีเวลาอยู่นะครับเดี๋ยวไปเล่น PVP ทิ้งท้ายให้ดู คืออย่างที่บอกว่าเกมตั้งรับเนี่ย ไม่ต้องสนใจอะไรมากเราหวังบอทนะครับส่วนเกมนั่นเองเนี่ยพยายามชนะให้ได้เยอะที่สุด ผมคงไม่ได้ใช้ ทีมนี้นะ <laughs> ใช้ทีมนี้คงสู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันนะครับส่วนการจัดทีมของผมเนี่ยคือด้วยความที่ว่า Ranger Max นะครับ33 ตัว มันมีนะครับตัวที่แบบว่าสามารถใช้งานได้ดีอยู่อ่ะจัดเป็นทีม10ตัวเนี่ยได้หลายทีมอยู่กันผมก็เลยจะวนไปวนมานะซึ่งบางตัวที่แบบไม่แม็กซ์เนี่ยมันก็มีไงแล้วแบบมันใช้ดีอย่างเงี้ยผมก็นำมาเล่นนะ คือเราต้องการเล่นให้แบบว่า เล่นสนุกเล่นง่ายครับ เราก็เล่นไปนะครับจัดทีมตามชอบบางตัวผมก็เอาออก ถ้าเอาออกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วทีมไม่ดีเลยนะครับก็เอาเข้ามาเล่นใหม่นะครับ เรื่องของบอทนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ย สุดสัปดาห์แล้วเอาวันนี้วันเสาร์ก็น่าจะกลับสู่สภาพเดิมแล้วไหมเพราะว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่วันพุธเนี่ยบอทมันก็จะเริ่มโหดอยู่ประมาณนึงใช่ไหมแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย พุธถึงศุกร์เนี่ยบอทไม่ค่อยโหดเลยนะครับบอทโหดน้อยมากนะครับบอทค่อนข้างจะชนะง่ายเวลายื้อเนี่ยก็จะชนะอย่าง ง่ายดายได้อยู่เหมือนกันนะฉะนั้นการจัดทีมเนี่ยก็จะเน้นแบบทาง combo นะครับแต่ดีที่สุดนะ League Master ขึ้นไปเนี่ย ทาง combo นะครับ ทางป่วนเยอะๆหน่อยนะครับตัว damage ก็หวังจากโคโรโบ Ranger เป็นหลักครับของผมเนี่ย damage น้ำก็ใช้ชินจังครับ damage ไม้ใช้เอลซ่าครับแม้ว่าจะไม่ค่อยซัด damage เท่าไหร่นะ พี่แกจะ reset skill เป็นหลักนะครับแต่เวลาซัดทีก็หายเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเล่นสัก 2-3 รอบแล้วกันนะID หลักก็ประมาณนี้ครับคือผมเน้น Ranger เลยนะครับใครจะยึดเป็นแนวทางก็ได้นะไม่ว่ากันนะ ตัวกาชาผมจะเปิด Ranger อย่างเดียวเลยนะครับรูบี้จะไปเปิดเกียร์แต่ว่า รอบเนี้ย ผมได้ใช้รูบี้ไปบ้างหรือยังเดี๋ยวขอดูนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปเล่นอีกหนึ่งที ทิ้งท้ายนะครับ ในส่วนของภารกิจพิเศษ Ranger ผมยังไม่ได้เปิดด้วยรูบี้เลยนะครับ เกียร์ก็ยังไม่ได้เปิด ถามว่าเกียร์เนี่ยน่าเปิดไหมนะครับก็บอกไปแล้วนะครับในส่วนของเกียร์นะครับเรารีวิวไปแล้วนะ เจ้าหมวกเสือนะครับน่าสนใจนะเพียงแต่ว่าผมไม่คิดว่าจะเปิดได้นะครับก็เลยไม่เอาก็ไม่เอานะครับก็เล่นแบบตามฉบับอย่างเงี้ย มีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นครับ คือแบบว่า ยังไงดีอะคือแบบเล่นไปเรื่อยๆดีกว่านะเราไม่ต้องแบบว่าไปบู๊ทะลุดุดันมากนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ปั้นขึ้นมาคือส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงนะเติมเปิดกันหนักๆเนี่ยก็คาดหวังว่าเกมตั้งรับเอ้ยมันจะต้องโหดชนะต่อเนื่องยาวๆมันก็มีอยู่เหมือนกันแหละมันจะเหนือกว่าชาวบ้านเขาอะ เพราะว่าเติมเนี่ยแน่นอนแต่ว่าต้องเติมเยอะนะคือบางคนเติมแบบว่าอาจจะเติมแบบหลักพันอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะคือหลายคนจะยังเข้าใจผิดนะครับ มันต้องดูรายละเอียดเชิงลึกนะครับถามว่าสายฟรีนะครับเก่งกว่าสายเติมได้ไหมตอบคือได้แต่ต้องเป็นสายฟรีที่เล่นมานานหลายปีนะครับต้องใช้คำว่าหลายปีนะครับเพราะว่าพอหลายปีปุ๊บเนี่ยกบม่วงน่าจะแบบเยอะมากอย่างของผมเนี่ยกบม่วงแบบฟรีๆเนี่ยก็จะสามารถปั้น max ครับแสงมืดได้3ตัวปัจจุบันเนี่ยจะเป็น3ตัวนะคือถ้าเกิดใครเล่นนานระดับนั้นเนี่ยแล้วอาจจะได้แสงมืดตัวเก่ง3ตัวแล้ว max เนี่ย ประกอบกับตัวโคโรโบครับที่อาจจะเก่งๆหรือตัวปกติเพราะว่าการหากบเนี่ยสายฟรีหากบยังไงก็หากบได้ไม่ต่างจากสายเติมอ่ะไม่ต่างจากสายเติมธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบขยันเล่นนิดนึงนะครับ สายฟรีเกมเนี้ยเก่งกว่าสายเติมได้เพียงแต่ว่าต้องเป็นสายฟรีที่เล่นมานานแล้วต้องโชคดีด้วยนะ โชคดีปั้น max ครับแล้วต้องมีเปิดได้เกียร์ด้วยเหมือนกันนะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เก่งกว่าสายเติมเพราะว่าสายเติมเขาจะมีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นสายเติมที่เขาแบบเติมเยอะๆเปิดกบม่วงครับเติมเปิดกบม่วงครับเปิดได้แสงมืดนะครับหรือเติมเปิดจนสุดซอยเลือก Ranger ได้เลือกเกียร์ได้อันเนี้ยเขาต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้วอะ ลองคิดดูนะมันยังมีพวกที่แบบว่าตรรกะป่วยผมใช้คำว่าตรรกะป่วยเลยนะคือเกมอ่ะเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อการกุศลนะเว้ยเกมเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยทีมงานครับเขาไม่ได้อิ่มทิพย์นะเขาต้องกินข้าวนะครับเขาต้องหาอะไรกินประทังชีวิตนะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของรายได้ คืออย่างเกมเนี้ย คือด้วยความที่ว่าเป็นเกมค่ายไลน์เขาก็จะมีแบบส่วนอื่นมา support ด้วยไง แต่ถ้าเกิดเกมอยู่ไม่ได้เนี่ยแน่นอนนะเกมมันก็ต้องมีโอกาสปิดตัวแต่เกม Ranger เนี่ยบอกเลยนะครับว่าอยู่กันยาวๆถ้าไม่ได้มีอะไรแบบว่าชนิดที่ว่าแบบพลิกล็อกช็อกโลกนะครับบอกเลยนะครับว่าเกมนี้อยู่กับเราไปยาวๆเพราะว่าถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมขึ้นหิ้งของค่ายไลน์นะแล้วเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองไม่เหมือนอย่าง คุกกี้รันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของทางไลน์โดยตรงครับพอหมดสัญญาปุ๊บก็จบไปเลยนะแต่อย่างเกม Line Ranger เนี่ยเป็นของเขาเองนะครับ แล้วมันก็มี collabo เข้ามามีอะไรเข้ามาการพัฒนาอะไรหลายๆส่วนครับแน่นอนนะ สายเติมนะครับก็จะต้องเป็นเป้าหมายหลักเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเกมนี้ ฉะนั้นเนี่ยเติมก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วล่ะตามปกตินะ บางคนจะแบบว่าโอ้จะให้เป็นสายฟรีที่เก่งที่สุดในโลกครับคือให้เรามองแบบนี้ว่า เราก็เป็นแบบสายฟรีโนหนึ่งไปดิ อ่ะอย่างนายเสือบ้าสายฟรีโนหนึ่งนะครับอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอย่างไอดีลองผมเนี่ยเล่นมา จนแบบเปิดได้ตัวดีๆนะครับก็อาจจะก้าวขึ้นไปแทนก็ได้นะแต่จริงๆมีสายฟรีในเกมที่เก่งๆเยอะมากนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะต้องเล่นยาวนานอย่างที่ผมบอกเลยแหละว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ต้องมีแสงมืด max สัก2ตัวเราต้องเป็นตัวเก่งด้วยนะ ซึ่งก็รีวิวไปหมดแล้วครับใน playlist แสงมืดเก่านะครับ อันนี้เห็นนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยบอทค่อนข้างจะดู อ่อนนะ ถือว่าผิดปกติอยู่เหมือนกัน ซึ่งแบบนี้บางทีมันก็ อาจจะมองตั้งใจก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีก็มีเหมือนกันนะตั้งใจก็คือพอบอทงี่เง่าปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยต้องซื้อนะครับต้องซื้อขนลุงนะครับมาเพื่อประคองลีกบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะเรียนดูรอบสุดท้าย ฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้ลีกอาจจะตกนิดนึงคือโดยปกติไอดีหลักผมเนี่ยจะจบ Master 2เป็นหลักเลยนะ ประมาณ 80-90% นะครับจะจบ Master 2นะครับแต่ว่าบางรอบมันก็มีแหละที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือว่าบอทงี่เง่าอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไงผมจะพึ่งเกมตั้งรับเป็นหลักเลยนะครับ ให้มันแบบว่าช่วยชนะหน่อยนะครับคือช่วยให้เหนือกว่า คือจะแบบเอาง่ายๆอ่ะการปั้นทีมให้โหดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะไม่แพ้แบบทีมกากๆทั่วไปอ่ะคือต้องเป็นทีมที่แบบว่าอย่างน้อยๆก็ใกล้เคียงเราสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีบอทมันก็โอ้โหโคนันโอ้โหใครส่งโคนันมาอยากจะเห็นเหลือเกิน โอ้โหเอาโคนันมาช่วยครับคือเซตนั้นนะมันเป็นเซตที่แบบว่า cooldown skill แบบต่ำเตี้ยเรียดดินเลยชนิดที่ว่า cooldown skill 2วิ3วิ5วินะครับคือ Ranger แบบโหดจัดมากในยุคนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย วันหนึ่งนะครับ Ranger นะครับคือพื้นฐานของ Ranger ผมบอกนะ เอาแบบยังไม่ต้องทดสอบนะ ยังไม่ต้องทดสอบครับก็ดู skill ครับถ้า Ranger skill ดี cooldown skill ต่ำความสามารถ hyper โหดพวกนี้จะอยู่ได้ยาวนะครับยิ่งถ้าเกิดไปดูรายละเอียดเชิงลึกเช่นแบบว่า Ranger เคลื่อนที่ไวด้วยยืนไกลด้วยครับแล้วก็แฝง พวกแฝงเนี่ยก็จะมีอยู่เหมือนกันคนที่ก็ไม่ได้เชื่อนะคือไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อครับเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับเราแค่บอกง่ายๆว่าลองจับ Ranger มา4ตัวที่ skill เหมือนกันหมดถามว่าไอ้4ตัวเนี้ยมันเก่งเท่ากันหมดไหมมันเก่งไม่เท่ากันเพราะบางตัวเนี่ย skill ดีแต่ยิงไม่เข้าแถมฝั่งป้องกันเนี่ยหลบก็ไม่ค่อยหลบนะครับใส่เกียร์ยังไงก็ไม่ไหวตัวพวกเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของค่าแฝงของมันนะ ฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ยมีอะไรให้ศึกษาค่อนข้างจะเยอะนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับมารีวิวล่าสุดนะครับ ID หลักนะก็คงจะอีกนานนะครับกว่าจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรมากนะครับแพ็กเกจผมก็ไม่ได้เติมแล้วนะครับส่วนการเติมก็จะมีแค่ pass ครับแล้วก็อาจจะมีการเติมแพ็ค ruby บ้างเล็กน้อยนะครับส่วนเกียร์ก็ตามมีตามเกิดครับถ้ารอบไหนน่าสนใจก็เปิดมานะครับถ้าเกิดได้ก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆคือส่วนใหญ่ผมจะเปิดเกียร์ในรอบ collabo ที่อาจจะมีค่าอะไรใหม่ๆเป็นพิเศษแบบน่าสนใจนำมาทดสอบอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยจะแบบเปิดนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่เปิดได้นะครับอย่างเช่นเกียร์ออก skill เกียร์ออก skill ซ้ำ2ครั้งครับกับ reset skill ครับตามเปอร์เซ็นต์ของค่าเกียร์นะวันนี้ประมาณนี้กันอยากดู ID ไหนนะครับก็ลองขอเข้ามาเป็นพิเศษก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะดูของเก่าก็ไปดูกันที่ playlist นะครับรีวิว ID ต่างๆของ TKrangers นะครับก็ให้น้องๆสู้ๆกันนะอย่างที่บอกครับว่าเราจะสู้จะอดทนถึงวันที่เราไม่เกลือไหมไอ้กบที่เราเก็บมาเนี่ยมันก็จะได้ใช้งานนะครับแล้วก็พัฒนาทีมให้แข็งแกร่งนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ